ลาลาลา โอ้ไม่ได้เกมมีเบสบอลกับสกายวอลอ่าโอเคนะครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาสอนการ สร้างยศและให้ยศแก่ผู้เล่น หรือลบ ยศไปนะครับตอนแรกวิธีการสร้างยศ add group เช่นอย่างนี้ครับ เช่นคุณจะ ให้ ยศกับคนหนึ่งครับ set group เช่นเดล คือ อะไรวะ ไอเท แบนไอเทม วิธีการลบยศ R M G R O U P S แบนไอเทมอ่าอย่างเงี้ย แบบละเอียดเลย อ่าวันนี้ก็จะมาให้ ไอ พี เซิร์ฟนี้เลยมีเบสบอลกับสกายวอลด้วย เบสบอลถ้าคุณเลือกมาให้คุณกดเลือกสีเช่นทีมแดง แล้วคุณมากดขอเลยครับ แล้วต่อต่อต่อไปแล้วครับ ถ้าใครมีคนเล่นเสร็จแล้วคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผมว่าจะไป restart มินิเกมให้ อ่าตรงนี้ก็เป็นส่วนที่จะได้ stone sword โซซอส อันนี้เป็นของธนูดอกลูกดอก ดาบเล็ก diamond pickaxe iron chestplate gold leggings อันนี้ก็เป็นทีมฟ้า ของก็เหมือนเป็นตามครับ ของก็เหมือนเดิมนะสกายวอลก็จะพาไปดูด้วย ขี้เกียจไป spawn แล้ว วับ สัก วับสกายวอล ไปสกายวอล อ่าให้คุณเลือกกดกดกดได้ ของก็จะมีให้ครับ plugin มีสิบสาม plugin นะ เดี๋ยวทำเดี๋ยวเขียนให้ดู เข้ามาอยากขอ โอ พี มากระวังผมหัวร้อนแบนไอพีครับ สิบสามครับ มีแลนโปรเจกต์ด้วย Everyday many world สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่ะ ก็ขอบาย นะครับวันนี้ก็มาพร้อมรีวิวเซิร์ฟกับสอนให้ยศแก่ผู้เล่นหรือสร้างยศ หรือว่าลบยศไปนะครับไป